โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น เกมหุ่นยนต์อีกแล้ว ถามว่า Minecraft อยู่ไหน Minecraft มันเล่นไม่ได้นะฮะมันเป็นหาอะไรไม่รู้ วันนี้เราจะมาลองดูราคาของไอ้นี่ ชะลอปืนชะลอ นี่คือเนี่ยกูบอกแล้วกูได้ เนี่ย และเราก็ได้เปลี่ยนจาก สเตทด้วยนะ เอส เอส วัน นายต้องให้พี่ชายนายเล่น โอเคถึงเวลาแล้ว สอง วี สองฮะ ถึง เอส เอส วัน จะยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ก็ ช่างมันนะ เล่นตอนเรา ห้า วี ห้า นะ เอส เอส วัน จุดระเบิดวิวแตก เราจะใช้ตัวช็อตนะฮะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เงินกูจะพอไหม ตอนนี้อยากได้ห้าร้อยมรกต กูเรียกว่ามรกตเลยแล้วกัน เออ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจะไปอัพ มอเตอร์ไซค์เป็นสิบสอง แล้วเราจะได้ใส่ที่ช็อตได้ มา สวัสดีหนู ช็อตช็อตครับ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  เอาไงครับเอาไงครับ แตก จัดการมันเองเพื่อน เนี่ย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 มึงเอาไงมึงเอาไง โล่นี่มันจะอยู่ถาวรเลยนะฮะจนกว่ามันจะพัง เรียบร้อยฮะเพื่อนกูตาย แล้วมึงชนใครวะ อะไรครับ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  โล่กูพังแล้ว ช็อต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  เออยิ่งไกลมันยิ่งแรงนะ ยิ่งใกล้มันก็ยิ่งแรง กูพูดเพื่อ ช็อตเงี้ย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 เออแตกกูก็จะแตกอยู่แล้วแต่กูไม่แตกฮะ อะไรเด็กเปียดเด็กเปียดหรือมึงไง โอ้ย ช็อตช็อตกูนัก ช็อตกูนักหรือ ฮะ อ้าวชนะ เพื่อนกูตายอย่างเดียว โย่ ฮะ แต่ไอ้อ้วนนี่แม่โคตรแข็งแรง เกาะมาเลย มึงเจาะเกาะกูเข้าเปล่าล่ะ sniper กูว่าตัว hack ใช่จริงๆด้วยฮะ และกูจะตายแล้วฮะหยุดยิงกูหน่อยฮะ เกาะ ตายตายกูตาย กูตาย ไม่เลย ไงพี่แกง โอ้ยไอ้อ้วนนี่มึงยิงเก่งจริงวะ โบ๊ะโป้งโป้ง กูตาย อ่อนให้มันเฉยๆแหละนะสองต่อสองเสมอ อย่าเจอเทพเจ้า จัดมันเลยกูยิงให้มันผ่อนแล้ว มึงยิงมันดี กูจะ ไอ้เหี้ยมึงไม่มีคำว่าสามัคคีเลยเหรอวะ เอาแตก มึงยิงไอ้อ้วนกูจะยิงตัวจ่อย ชาตินี้มึงจะฆ่ากันได้ไหม กูจัดการไอ้เหี้ยนี่เอง โอ้ยมึงมาลุมกูอีกแล้ว ฆ่าตั้งนานแต่ มึงก็ตายรัวๆนะไอ้ห่าเนี่ย เพื่อนกูกากหรือมันอะไรวะ เนี่ย เนี่ย ถ่ายช็อตนี้ เค เคเป็นไง รัวๆครับ คลิปนี้สิบนาทีพอ เพราะว่าวิดีโอเมื่อวานกูลืมลบ เนี่ย มอไซค์เราอัพจนมันได้ระดับ เนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เดียบ ไอสีฟ้าดีกว่า ตอนนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากได้หนึ่งเงินเก้าร้อยเปลี่ยนนะนี่ เปลี่ยนเป็น แฮกเกอร์ เนี่ย โหดสุดแล้ว จรวดมันไม่ค่อยแรงฮะ ปืนนี่แหละแรง เราเปลี่ยนเป็นยึดฐานดีกว่านะฮะ มา เฮ้ย ว้าว เป็นแมปที่กูโปรดปรานมาก แบบนี้เราต้องใช้ ช็อตอ่ะกูใช้ช็อต ช็อตเล เรียก ชื่อทำไมมึงเหมือนช็อปแหวงวะ เนี่ยเนี่ยช็อตช็อต เชิญเขายิงกันนะ เราจะ นั่นไงมึงมา โทษทีนะ มึงอย่ามายิงกูดิ โอ้โห โอเค มา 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 โอ้ my god มึงเดินขึ้นมาดิถ้ามึงกล้า จัดการเองเพื่อน โอ้ย จักงี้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 เออมึงเจอปืนช็อตกู โอ้ยเพื่อนกูตาย เชิญครับ เชิญเดินขึ้นมาเลยครับ จากการคาดการณ์ นั่นไงมึงมาอีกแล้ว มึงมาดิ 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 ถ้ามึงกล้า อะไร โอ้เฉียดกูตาย เอามึงยืนเฉยเหรอ ไม่ มันไม่ได้ยืนเฉย เอามึงยิงทีมกูเหรอกูยิงกลับครับ เฉียด อ้วนกูช่วยเอง มึงยิงมาดิ ใครก็ช่าง อุ้ย เชี่ย ใครมันล็อกมาหากูนี่กูไปแล้วกูมาอยู่แล้ว โอ้ โอ้ยเกือบแล้ว แล้วใครมันทักกูมาว่าอืมยิงกลับดีครับ ถูกด้วย เพื่อนกูสร้างเกาะให้ ยิงแม่งเลย โป้งดิ โบ๊ะ เออไม่ถูก เว้ยแรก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  เชียร์แล้วชิบหายแล้ว อย่าครับอย่าครับอย่ามาห้าวครับ กูไปแล้ว กูเอือ เนี่ยถูกระเบิดกู ใครมันจะมา เมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนมอไซค์เร่งเครื่องมา มึงมาดิ แตก เฮ้ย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  อย่ามาห้าวอย่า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 มาห้าว เฮ้ยมึงยิงแรงจังวะ ยิงแรงหรือเพื่อนเพื่อน ทีมเราจะแพ้แล้ว กูก็จะตายแล้ว อืม double kill ชิบหาย โอ้ มึงมาอีกแล้ว มึง มาเยอะหรือมึงอ่ะมาเยอะหรือมึงอ่ะเชี่ยเก้าสิบเอ็ดชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว โป้งโป้งโป้งโอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย เรียบร้อยฮะเฟล เก้าเก้าแพ้ โอ้โหมึงไปเอาปืน นี่เป็นไหนแดงมึงไปเอามาแต่ไหนครับเนี่ย โคตรอันตราย โอเค ห้าวีห้าฮะ ลุยเลยแล้วกันขี้เกียจเชิญ ตัดไปเลยดีกว่า แบบอะไรวะ เย็ดเค Are you okay? เดี๋ยวไง ไปกลัวครับ มอนคี ชื่อเฮียอะไรของมึงวะ ฮะ เงี้ยเงี้ยช็อตเงี้ยช็อตเงี้ย ช็อตช็อตช็อตดีช็อตดี ช็อตดีช็อตดี ช็อตดีช็อตดีช็อตดี ช็อตดีช็อตดี ใครเดินมาหากูมึงตายฮะ กูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็น เอาไว้หานั้นดีกว่าเลือดมัน ขึ้น กูว่า โล่มา เชี่ยนี่มึงก็ยิงเก่งนะ แตก เอามึงยังไม่ ยังไม่เลิกอีกนะมึงเนี่ยยังไม่เลิกอีกนะ มึงยิง ยิงได้หน้าด้านมาก เนี่ยมึงเจอคอเค้กกู ช็อต แตก เราจะยิงไอ้เหี้ยนั่นนะฮะ อะไรครับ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 เนี่ย โย่ไอ้น้อง โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกเชี่ยกูตายกู เอา โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วไง หลุมกูขนาดนี้มึงตาย ไอ้เหี้ยนี่เหรอที่ฆ่ากู อ้าว เสมอ เสมอ ฉีดเบบี้ ฉีดเบบี้ สุยกูใช่ไหมนะเบบี้ ใครมาแถวนี้นะ มึงตายฮะ กูไม่ไว้ชีวิต แหลกกูแหลกกูแหลก มึงช็อต ช็อตหรือช็อตหรือ ช็อตหรือครับ ช็อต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 แตก ชาร์จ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  มาแล้วมึงมาแล้วมึงมาแล้ว รัวๆฮะ ยิดขี้ ลำแสงพอ พอละ เด็กเปียด พอ เด็กเปียด เออเออดีซีดอะช็อตดีซีดอะช็อต ช็อตดีชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บนึงชาร์จแป๊บนึง มึงให้กูชาร์จก่อนไอ้น้อง เบาได้เบาไอ้น้อง ไอ้น้องเบาได้เบาไอ้น้อง กูชาร์จแป๊บนึงไอ้น้อง ช็อต แตก หกต่อหก แตกเจ็ดต่อหก คอมโบฮะ เพื่อนกูฮิวด้วย เฮ้ย ใครยิงกูวะ เฮ้ย กูถูกแช่แข็ง อ๋อมึงนี่เอง เจอกูแน่ ป้วง เอะ ยิงดิ โป้งหนึ่งโป้งไปเลยฮะพี่น้อง แพ้ ช่างแม่งดี ดูฮะพ่อแม่พี่น้อง กูรู้มันต้องมีตัวหนึ่งที่แบบเป็น sniper แล้วแบบ จอก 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 เออ แบบไล่กัดคน มาดีครับ สวัสดีครับ นี่ไงไอ้เคียนี่ไง ช็อตดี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 ครับไอ้น้องมาช่วยกูหน่อยครับ ลุม มึงโหดจริงนะ มาเจอกูไว้ แป๊บ แป๊บ มึงบุกฐานกูขนาดนี้เจอได้ได้ ได้ได้ได้ อย่าให้กูเปิดนะ เชียเพื่อนกูตาย อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้ย กูตาย เชี่ย มึงโหดจังวะ สองยิงได้สองนัดถอยมาดิ มึงยังยิงกูอีกเนาะ อืมกูไม่ใส่ถั่วเว้ย ช่วยกูหน่อยเพื่อน ปุ้ง เออ เฮ้ยกูที่หนึ่งเอาไม่ใช่ เชี่ยนี่โหดจริง โอ้โหเสมอเท่ากูเลย ไอชิบหาย Are you okay ใคร บอกกูหน่อย เฮ้ย เราไปเปิดกล่องดีกว่านะฮะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้กูไปแล้ว